สวัสดีครับสวนกิตติธราครับผมอ่ะคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูผักสลัดสลบแดด ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติครับในช่วงฤดูร้อน เพื่อนๆหลายคนอาจจะยังไม่เจอนะครับแต่ถ้าเจอก็มาดูคลิปผมเป็นแนวทางถามว่าผมเจอไหมผักสลัดสลบแดดเจอสิครับจะรออะไรล่ะครับปีที่แล้วเนี่ยปีหกเจ็ดที่ผมปลูกนะช่วงบ้านผมช่วงที่ร้อนที่สุดก็คือสี่สิบสี่องศา แต่ผมก็ต้องมีผักขายนะผมเพราะว่าผมขายผักทุกวันผมส่งร้านอาหารญี่ปุ่นส่งโรงแรมซึ่ง ผักสลัดสลบแดดเนี่ย เดี๋ยวจะพามาดูครับวิธีแก้หลายๆคนบอกสเปรย์น้ำอาจได้ครับแล้วแต่ว่าใครจะทำแบบไหนยังไงแต่การสเปรย์น้ำก็มีข้อดีข้อเสียนะในส่วนตรงนี้ อ่ะมาดูครับผักสลัดสลบแดดทำยังไงอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องครับผมอืมผักช่วงนี้ก็อากาศเริ่มร้อนแล้วนะครับที่บ้านเนี่ย ร้อนโหดร้ายเหมือนกันนะบุรีรัมย์น่ะ ซึ่งการหนาวในปีที่แล้วไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวเลยผมอะมันร้อน อ่ะทีนี้มาดูผักสลัดสลบแดดอาการมันเป็นยังไงผมทำคลิปตอนนี้ช่วงนี้เที่ยงนะครับ แต่ว่าบ้านผมเมื่อวานกับ สองสาม วันก่อนเนี่ยมันร้อนมากทำคลิปวันนี้วันที่ วันอะไรเนาะสิบสี่ สิบห้า วันเสาร์สิบห้านี่นะครับสิบห้า เดือน กุมภาปีหกแปด ทีนี้อาการผักสลัดสลบแดดมันเกิดขึ้นจากอะไรแล้วต้องเปลี่ยนสแลนไหมอ่าเดี๋ยวพามาดูครับก็คือเวลาแดดแรงเนี่ยมันจะฟุบเลยมันจะฟุบติดกับพื้นเลยแต่วันนี้มันไม่เจออาการนั้นเพราะว่า วันนี้มันไม่ค่อยมีแดดของผมนะมันไม่ค่อยมีแดดวันนี้มันก็เลยไม่เจอไออาการที่ว่าเนี่ย ผักสลัดสลบแดดแต่ผมจะมาเล่าให้ฟังครับว่ามันเป็นยังไง มันก็คือ ผักมันหมอบติดกับรังเลยเนี่ยฮะ เวลาเขาหมอบติดกับรังเนี่ยข้อเสียก็คือ มันจะทำให้ใบไหม้เนี่ยอย่างเช่นกรีนโอ๊กนะถ้ากรีนโอ๊กสลบติดแดด ขอบใบเนี่ยที่มาอยู่กับรังเนี่ยที่มันโดนรังเนี่ยมันจะทำให้เกิดอาการขอบใบไหม้ได้ แล้วทีเนี้ยผักถ้าเพิ่งเริ่มปลูกประมาณนั้น พอตอนสายสลบติดแดดไอ้สลบแดดติดพื้นตอนเย็นก็ฟื้นคืนเขาก็จะโตช้าเพราะว่าเดี๋ยวเจอร้อนเดี๋ยวเจอเย็นอากาศมันเปลี่ยนแปลงไปไปมามาผักก็จะโตช้า ในส่วนของอ่า ช่วงที่ผักสลัดสลบแดดนะครับสแลนผมใช้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเนี้ยผมก็คาสแลนแบบนี้ฮะทั้งปี ทีนี้วิธีการจัดการกับไอ้ผักสลบแดดนี่ก็คือทำยังไงก็ได้ให้แสงมันหรี่ลง หรี่ลงเพื่อนๆสังเกตนะการสลบแดดมันไม่ได้สลบช่วงเช้านะ มันจะสลบแดดคือสลบช่วงที่เป็นช่วงบ่ายมากกว่าบางพื้นที่ห้าโมงกว่าก็เริ่มนะห้าโมงเช้าเนี่ยบางพื้นที่เที่ยงบางพื้นที่บ่าย ก็เริ่มเพราะอย่างลูกสวนผมเนี่ยหลายๆคนก็ปลูกกลางทุ่งนาเหมือนกันแต่สภาพแวดล้อมแต่ละคนต่างกันอย่างผมมันไม่ได้ร้อนมากเพราะมันมีคูน้ำมันมีต้นมะพร้าวมันมีต้น อ่ากล้วยมีคูน้ำสลับไปมาเยอะซึ่ง ถึงแดดมันจะร้อนแต่ว่าโดยรอบมันก็ทำให้สร้างอุณหภูมิที่มันเย็นขึ้นมาได้แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีโอ้ยผมไม่มีหรอกพี่แบบนั้นน่ะ ของผมอยู่ในหมู่บ้านเลยหมู่บ้านจัดสรรด้วยมันร้อนมีแต่ปูน อันนี้ไม่ยากครับ แต่มันอาจจะยากเรื่องเวลาที่เราต้องจัดการ หลายๆคนใช้สเปรย์น้ำละอองหมอกต่างๆ ข้อเสียของการใช้สเปรย์น้ำละอองหมอกอย่างแรกเลยก็คือที่พูด เพื่อนๆพยายามบอกว่าอุ้ยตัวนั้นแพงตัวนี้แพงแต่การใช้ละอองหมอกมันก็เพิ่มต้นทุนด้วย แล้วที่สำคัญครับ เวลาเราฉีดละอองมาเนี่ย ถ้าเป็นละอองฝอยๆมาพอมาเกาะใบเนาะ แต่ถ้าฉีดห่างๆโอเคนะครับ ให้ลมมันพัดผ่านนะได้เลยดีมากเลย แต่ ถ้าเราฉีดแล้วมันมีน้ำมาแปะอยู่กับต้นเราเนี่ย กับต้นผักแบบเนี้ย ทีนี้เจอแดดแรงๆเนี่ย โอกาสที่จะทำให้เป็นไอ้ใบไหม้เนี่ย ก็เป็นได้ง่ายด้วยสูงด้วย แต่ถามเรื่องเชื้อราหน้าเนี่ยไม่ค่อยมีหรอกครับ น้อยจะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็น เอ่อ เพี้ยไฟซะส่วนใหญ่ ก็จะเจอกันหลายพื้นที่ครับ เดี๋ยวก็เจอครับไม่ต้องกังวล แล้วทีนี้ อ่า สเปรย์น้ำละอองหมอกช่วยได้ถ้าเราใส่ไกลๆให้ลมมันพัดผ่านเข้ามาแบบเป็นละอองแบบเป็นเย็นๆเนาะอ่านั่นโอเค ถ้าชิดเกินไปโอกาสเป็นใบไหม้มีสูงครับ หลายพื้นที่อาจจะไม่เป็น แต่บางพื้นที่เป็นตรงนี้ผมก็เลยว่าเออระวังหน่อยในส่วนตรงนี้ แต่ถ้าเราไม่มีส่วนเหล่านั้น พี่แพงผมไม่อยากซื้อเลย ซึ่ง ผมใช้วิธีนี้ครับ ลูกสวนหลายคนเนาะตรงนี้ถ้าสำหรับคนที่ไม่มีเวลานะเอ้ยที่มีเวลานะ ผมไม่ทำสแลนอีกชั้นหนึ่งเป็นแนวนอนอย่างเงี้ย ไว้รูดเหมือนผ้าม่านครับ รูดเปิดปิด ถ้ารู้สึกว่าผักสลบแดดรูดเลยครับ มันก็จะได้เหมือนแบบกรองสองชั้นเนาะ ถ้ารูดสองชั้นไว้ตลอดได้ไหมพี่ ได้ครับ แต่ผักเพื่อนๆจะยืดครับ เพราะว่าแสงมันไม่พอ แต่ช่วงบ่ายของฤดูร้อนเนี่ย แสงมันแรงมันเกินนะครับ คือมันเกินแล้วก็ อย่างว่าครับ พอเกินก็หรี่ลงหน่อย อีกชั้นหนึ่งใช้ใช้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้ ก็คลุมทับไปอีกชั้นหนึ่ง ช่วงเช้าก็เปิดออก คลุมทับช่วงที่อากาศร้อน พอเป็นสี่โมงกว่าเย็นๆเนี่ย แดดเริ่มเบาก็ รูดออกอีก ก็ได้ครับ ไม่เป็นไร เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ย ผักเราจะสลบแดด แล้วมันจะแลดูไม่สวย แล้วมันก็จะโตช้า หลายๆคนบอกโอ้วิธีนี้มันยาก ผมไม่ถนัดพี่ผมมีงานประจำงั้นมาดูตรงนี้ คือในส่วนของผมนี่มันก็มีหลายแบบนะ เพราะผมทำสวนมานาน แล้วก็ลูกสวนผมก็หลายคน เพราะว่าผมให้เขาทำผักให้ เพราะงั้นผมทำผักไม่ทันหรอก ก็ผมที่สวนผมปลูกแค่สามร้อยกล่องเอง เพราะผมขายวันหนึ่งก็เยอะอยู่ ยิ่งช่วง MotoGP นี่โอ้ไม่ต้องพูดถึงครับใช้เยอะ อ่ะมาดูโรงนี้พิเศษครับ ไอ้โรงเจ้าปัญหาของผม จริงผมไม่ค่อยมาถ่ายคลิปตรงนี้มันไกลผมขี้เกียจเดินมา อ่ะมาดูฮะโรงนี้สำหรับเหมาะสำหรับคนขี้เกียจอย่างผม แต่มันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งครับในช่วงฤดูร้อน เห็นไหมฮะสเลนซ้ายกับขวาต่างกันครับ ทิศตะวันออก ทิศตะวันตก ทิศตะวันออกแดดช่วงเช้าจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ผมก็จะใส่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ฝั่งนี้ผมใส่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าช่วงบ่ายเนี่ยแดดมันแรง ทีเนี้ย ช่วงแดดอ่อนกับแดดแรงอย่างตรงนี้เนาะช่วงเช้ามันก็มีความแรงของแดดอยู่บ้างเนี่ยอย่างช่วงบ่ายตรงนี้ก็ยังโดนแดดอยู่ ฝั่งเนี้ยก็จะใส่ไอ้ที่ทนแดดหน่อยส่วนที่ทนแดดมีอะไรมั่ง Butterhead Green Cos Finlay ผักกาดหอมอิตาลีสลัดแก้ว Green Batavia อันนี้ที่ผมนึกได้นะ อันเนี้ยไหวเลยสบายๆ Red Oak ก็ได้ แต่ฝั่งที่โดนแดดน้อยหน่อย ในส่วนหน้าร้อนนะครับ ผมก็จะใส่ Green Oak ใส่ Red Oak ก็ได้ใส่ Finlay ก็ได้แดดน้อยนี่ใส่ตัวไหนก็ได้แต่เน้นเป็น Red Green Oak หน่อยเพราะ Green Oak หน้าร้อนเนี่ยมันจะมันจะงอแงหน่อยมันจะยากเพราะเราต้องมีผักขายเนาะบางตัวปลูกยากบางตัวปลูกง่ายตรงนี้ก็เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่มีงานประจำก็เอาฝั่งหนึ่งให้มันหนากว่าที่เป็นฝั่งทิศตะวันตกฝั่งทิศตะวันออกก็บางกว่าแต่ในส่วนฝั่งทิศตะวันออกเนี่ยอย่างช่วงบ่ายอยู่เห็นไหมฮะผมทำมือดูแดดก็ยังโดนอยู่มันก็จะโดนแดดแรงช่วงนั้นเราเลือกผักที่มันทนแดด อ่ะเดี๋ยวไล่ดูอีกอันหนึ่งก็ได้อีกครั้งก็ได้ Green Oak ไม่ได้นะ Green Cos Butterhead Finlay Red Oak ไหวครับแล้วก็พวกสลัดแก้วผักกาดหอมอิตาลี Green Batavia พวกนี้ไหวที่ที่ผมนึกถึงนึกได้นะตัวอื่นมีไหมผมผมนึกไม่ออกอ่ะ แค่นั้นครับก็เลือกเอาผักที่มันทนแดด มาไว้ในส่วนที่มันโดนแดด เยอะหน่อยแค่นั้นครับสแลนก็ทำสองสีเหมือนผมแต่ผมไอ้เขียวเนี่ยเมื่อก่อนมันเป็นสีดำทั้งหมดผมทำแบบเพิงหมาแงนเนาะพอผมเปลี่ยนเป็นแบบจั่วทีเนี้ยสแลนไม่พอผมก็เลยเอาสีเขียวแต่ถามผมว่าสีอะไรดีสีเขียวผมมันโตเร็วกว่าสีอื่นเลยก็เลยแนะนำสีเขียวดีกว่าถ้าจะเปลี่ยน แค่นั้นเลยครับก็ปรับใช้เอา ผักสลัดสลบแดดก็คือแสงมันแรงเกินเราแค่รีแสงมันแค่นั้นโอ้ยอีกอย่างหนึ่ง Red Oak Red Oak บางพันธุ์นะครับมันเป็นกับบางพันธุ์ ที่เจอแดดมากๆอะตรงกลางมันจะห่อ เหมือนกำมือเลย เวลาจะเก็บขายก็เอาไปไว้ตรงที่แสงน้อยๆมันก็จะรีแสงออกมันก็ค่อยๆคลี่ออกมาเองอันนั้นก็ได้เหมือนกันครับไม่ยาก ทำผักไม่ยากครับก็ปรับใช้เอาในส่วนตรงนี้อ่ะคลิปนี้เมื่อยปากแล้วครับขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับเพื่อนคนใดทำผักสลัดอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ถามได้นะครับอยากได้ปุ๋ยเมล็ดพันธุ์ที่ทางสวนใช้อยู่ก็แอดไลน์มาถามได้ในส่วนตรงนี้สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ